มีลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมีความสนใจกับ กุมารทอง ที่เฮ็ดในนามของ โตผมเองแล้วก็เฮ็ด ส่วนใหญ่ก็จะไปที่มาเลเซีย มีลูกศิษย์ลูกหามาเลเซียเขามีความสนใจ เกี่ยวกับเรื่องของกุมารทองที่จริงเขาเฮ็ดมาสองรุ่นแหละ เขาเฮ็ดมาสองรุ่น รุ่นแรกเนี่ยเป็น เจ้าแก้วแต่ว่าเป็น เป็นโลหะนางตัวน้อยๆประมาณ ส่ำนิ้วก้อย ทีนี้มันมีประสบการณ์จากผู้ใช้ แล้วก็มีประสบการณ์จากโรงงาน เพราะว่าในช่วงขณะที่ ขึ้นบอกในช่วงขณะที่เฮ็ด กุมารทองเจ้าแก้วนี่มันเกิด เพศภัยอยู่ในในในช่วงระยะที่เขาเฮ็ด จนถึงชะงักไปเป็นปี ชะงักไปเป็นปี ต่อมาก็มีทีมงานชุดใหม่เข้ามา มาเฮ็ดก็จังว่าได้กำเนิดเป็นเจ้าแก้วองค์นาง ที่นี่ไปอยู่ที่มาเลเซีย บรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่มาเลเซียเขาก็บอกว่ามัน มันมีประสบการณ์ มีประสบการณ์ เขาก็เลยมาขออนุญาตเฮ็ด เฮ็ด เป็นกุมารทององค์ยืน เป็นองค์ยืน มันมีอยู่สองเนื้อระหว่างเนื้อโลหะกับเนื้อเรซินทางมาเลเซียก็บ่บ่จงไว้ให้เลย ก็จงไว้ให้ตั้งแต่เรซิน หน้าที่ของหลวงพ่อก็คือปลุกเสก จมคาถาเวทมนต์ไป เออตามที่ได้ ศึกษาร่ำเรียนมาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แต่จะไปได้ดีหรือบ่ดีมองไรอย่างไรนะก็ ก็ก็สุดแท้ ก็สุดแท้แต่ปลายทาง
วิธีการบูชาเด้ครับนี่
เลี้ยงจั่งใดน้อ
เจ้าแก้วนี่
รูปรูปแบบการบูชาเนี่ยครับคงจะเป็นแบบ โบราณเขานั่นแหละครับพวกน้ำแดงพวกขนมหวานนั่นนะ พวกน้ำแดงพวกขนมหวานแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน ที่จริงก็เฮ็ดดีเด้เพราะว่าเขามี มวลสารเป็นลูกอีหยังต่างๆเป็นลูกสะกดลูกอีหยังต่างๆถือว่าดีของเขาอยู่ ตามที่เขาซาเขาเลือกเขาก็บอกว่าผู้ใดได้ไปครอบครองก็ อำนวยโชคอำนวยชัยพอสมควรซะนะแต่มันก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลดอก ดังนั้นก็ ไอ้ญาติโยมไอ้น้องพ่อแม่ลูกศิษย์ลูกหาไป เดินทางเดินเดินทาง ผู้ใดจะไปได้ฮอดได้จังใดก็ ให้ประสบความสุขความเจริญโชคดีกันแล้วกันอ้าวสวัสดีครับ